การนั่งสมาธิเกิดขึ้นในหมู่ชาวพุทธยุคนี้ได้อย่างไร โดยแยกเป็นคำถามว่าการนั่งสมาธิเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อใด 2. การนั่งสมาธิเกิดขึ้นเพราะเหตุใด และ 3. ใครเป็นผู้ทำให้การนั่งสมาธินี้เกิดขึ้นมา ตอบข้อหนึ่งก่อน โยมได้ตั้งคำถามกับอาตมาว่า องค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้แสดงการนั่งสมาธิไว้ด้วยพระสูตรใดหลวงพ่อ ในเรื่องนี้อาตมาได้อาศัยองค์ธรรมในองค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยทั้งสิ้น ตอบคำถามให้กับโยมได้รับฟังไปแล้วว่า การนั่งสมาธิไม่มีในพุทธศาสนานี้เลย นั่นเป็นเพราะว่า 1. พระศาสดาไม่เคยแสดงการนั่งสมาธิ 2. พระศาสดาไม่เคยปฏิบัติการนั่งสมาธิ 3. พระศาสดาไม่เคยบัญญัติการนั่งสมาธิ และ 4. พระศาสดาไม่เคยประกาศการนั่งสมาธิด้วยพระสูตรใดๆเลย ดังนั้นแม้อรหันตสาวกก็ไม่เคยแสดงธรรมว่า พระศาสดาได้แสดงการนั่งสมาธิดังนี้ พระศาสดาได้ปฏิบัติการนั่งสมาธิดังนี้ พระศาสดาได้บัญญัติการนั่งสมาธิไว้ดังนี้ พระศาสดาได้ประกาศการนั่งสมาธิด้วยพระสูตรนั้นด้วยพระสูตรนี้ดังนี้ อรหันตสาวกก็ไม่เคยแสดงธรรมนี้เลย ดังนั้นโยมจึงทราบชัดว่าการนั่งสมาธิไม่มีในพุทธศาสนานี้เลย เมื่อได้ทราบชัดดังนี้ เมื่อวานนี้โยมก็ได้เกิดความสงสัยตั้งคำถามกับอาตมาว่า แล้วการนั่งสมาธิเกิดขึ้นในหมู่ชาวพุทธยุคนี้ได้อย่างไรหลวงพ่อ เมื่อโยมถามดังนี้ จากการสนทนาธรรมกันนั้น อาตมาก็เลยตั้งคำถามย้อนกลับไปว่า โยมสงสัยว่าการนั่งสมาธิเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อใดใช่ไหม โยมตอบว่าใช่ แล้วข้อที่สองต่อมาอาตมาก็เลยถามว่า แล้วโยมเกิดความสงสัยว่าการนั่งสมาธิเกิดขึ้นเพราะเหตุใดใช่ไหม โยมก็ตอบว่าใช่ และสามโยมก็อาตมาก็ย้อนถามโยมกลับไปว่า โยมสงสัยว่าใครเป็นผู้ทำให้การนั่งสมาธิเกิดขึ้นมาใช่ไหม โยมก็ตอบว่าใช่ค่ะ ดังนั้น ความสงสัยนี้เป็นความที่ควรสงสัยของโยม และก็ เป็นความสงสัยที่ควรจะให้ความอนุเคราะห์ ดังนั้น อาตมาก็จะอาศัยองค์ธรรมในองค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอบคำถามโยมโดยลำดับ แต่เรื่องนี้ อาตมาต้อง ย้อนองค์ธรรมให้โยมได้เห็นโดยลำดับอีกครั้งหนึ่งก่อนนะว่า หลังพุทธกาลมานี้ หมู่มวลชาวพุทธของพวกเราทราบชัดว่า ธรรมมันเป็นเหตุให้องค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก้าวล่วงความเป็นพระโพธิสัตว์เข้าสู่ความเป็นพระอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น คือธรรมที่ชื่อว่าปฏิจจสมุปบาทนี้ เป็นธรรมที่แสดงอาการลิงคะนิมิตอุเทศของจิตของมโนของวิญญาณของสรรพสัตว์หรือของตัวเราด้วย องค์ธรรมที่ชื่อว่าปฏิจจสมุปบาทนี้ประกอบไปด้วยอวิชชาสังขารวิญญาณนามรูปสลายตนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปาทานภพชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิฉังนลปติตัมปิทุกขัง ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนั้นมีได้ด้วยประการฉนี้ แล้วพระองค์ท่านก็ตรัสต่อท้ายว่า สังขิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ ขันธ์ห้าประกอบไปด้วยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ขันธ์ห้านี้เป็นบทธรรมย่อของปฏิจจสมุปบาทนี้ แต่หมู่ชาวพุทธของพวกเรานั้น เมื่อไม่ทราบชัดในธรรมที่ชื่อว่าปฏิจจสมุปบาทนี้ทำให้ท่านเห็นขันธ์ห้านี้ กลายเป็นร่างกายคนไป เบื้องต้นผิดมาตั้งแต่ ลำดับแรกๆแล้วลำดับเบื้องต้นแล้ว คือเห็นปฏิจจสมุปบาทไม่ได้ก็เลยเห็นขันธ์ห้านี้กลายเป็นร่างกายคนอยู่โดยทั่วไป เมื่อผิดตรงนี้แล้ว ทำทั้งหมดทั้งมวลก็ผิดมาโดยลำดับผิดมาโดยลำดับ โดยหมู่ชาวพุทธนั้น เมื่อองค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านเห็นปฏิจจสมุปบาทแล้ว นั่นหมายถึงว่าพระองค์ท่านได้เห็นว่าทำฝ่ายข้างเกิดทำฝ่ายข้างเกิด คือท่านเห็นอริยสัจสี่ในทุกขสมุทัยอันเป็นธรรมฝ่ายข้างเกิดแล้ว และหลังจากนั้นพระองค์ท่านเห็นปฏิจจสมุปบาทในธรรมที่ว่าฝ่ายข้างดับฝ่ายข้างดับ คือท่านเห็นอริยสัจสี่ในฝ่ายข้างดับคือนิโรธกับมรรคแล้ว แต่หมู่ชาวพุทธเห็นไม่ได้ตรงนี้ ไม่ทราบวิธีว่าเมื่อเกิดทุกข์ขึ้นแล้วจะดับทุกข์ได้อย่างไร ดับโดยการทำอาศัยมรรคมีองค์8อันห้อมล้อมด้วยโพธิปักขิยธรรมนี่มาทำความนิโรธนิโรธในทุกข์ในสมุทัยทำอย่างไร เราทำไม่เป็น คนในยุคหลังพุทธกาลนี้ท่านทำไม่เป็น ก็จึงเกิดการนั่งสมาธินี้ขึ้น ต้องดูดังนี้ ต้องดูดังนี้ เมื่อเกิดการนั่งสมาธิขึ้นแล้วนี่ ดังที่โยมรู้นี่คือความเห็นผิดนี่คือการกล่าวตู่ มันก็จึงผิดอยู่ทำให้โยมเกิดความสงสัยนี่แหละ เมื่ออาตมาลำดับทำให้โยมได้ฟัง มาโดยลำดับดังนี้แล้วก็จะตอบคำถามโยมโดยลำดับดังนี้ว่าที่โยมสงสัยว่า แล้วการนั่งสมาธิเกิดขึ้นในหมู่ชาวพุทธยุคนี้ ได้อย่างไรโดย แยกเป็นคำถามว่าการนั่งสมาธิเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อใด 2. การนั่งสมาธิเกิดขึ้นเพราะเหตุใด และ 3. ใครเป็นผู้ทำให้การนั่งสมาธินี้เกิดขึ้นมา ตอบข้อหนึ่งก่อน เมื่อวานนี้อาตมาได้ตอบโยม ด้วย การสนทนาธรรมกันไปแล้ว แต่ยังไม่เห็นหลักฐานทางธรรม วันนี้อาตมาจะนำหลักฐานทางธรรม จากพระไตรปิฎกมาแสดงด้วย แต่เบื้องต้นขอตอบตรงนี้ก่อนว่า ข้อที่หนึ่ง การนั่งสมาธิเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อใด ตอบให้โยมได้รับฟังดังนี้ว่าการนั่งสมาธินี้เกิดขึ้นในหลังพุทธกาลนี้ นั่นหมายถึงว่าหลังจากที่ อรหันตสาวกรูปสุดท้ายดับขันธปรินิพพานตามองค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปแล้วนี่ จึงเกิดการนั่งสมาธิขึ้น นั่นเป็นพระหมู่ชาวพุทธเห็นผิดในธรรมมาโดยลำดับนั่นแหละ จึงเกิดการนั่งสมาธิขึ้น นั่นเป็นเพราะว่าในสมัยพุทธกาลไม่มีการนั่งสมาธิในที่ใดๆเลย หลักฐานคือไม่มีพระสูตรใดๆแสดงการนั่งสมาธิเลย ดังทราบมาแล้ว และก็ไม่มีพระสูตรใดหรือมีใครๆกล่าวถึงการทำการนั่งสมาธิในที่อื่นใดเลยไม่มีว่า เจ้าลัทธินั้นเจ้าลัทธินี้เจ้าลัทธิโน้นทำการนั่งสมาธิอยู่ก็ไม่มี ในสมัยพุทธกาลนั้นไม่มีการนั่งสมาธิเลย ตอบให้โยมเห็นดังนี้ เกิดขึ้นในยุคเรานี้ ในหลังพุทธกาลมานี้ การนั่งสมาธินี้ ทราบชัดแล้วนะทีนี้นะ ทีนี้มาตอบข้อที่สองว่าการนั่งสมาธิเกิดขึ้นเพราะเหตุใด เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญยิ่งนัก ต้องอาศัยพระธรรมคำสอนในองค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นที่ตั้งเป็นเบื้องต้นเพื่อแสดงธรรมให้กับโยมได้รับฟัง ดังที่เราทราบแล้วว่าการที่ผู้คนนั่งสมาธินั้น ก็เพื่อตั้งจิตตั้งใจปรารถนาเอาไว้ว่าอยากได้สมาธิ หรืออยากได้ความเป็นสัมมาสมาธินี้ ที่นั่งสมาธินี้ อยากได้ความตั้งมั่นแห่งจิตเป็นสมาธิ อยากได้ความตั้งมั่นแห่งจิตเป็นสัมมาสมาธินี้ นี่ที่สำคัญ คำว่าสมาธิหรือสัมมาสมาธินี้มาจากไหน ต้องดูนะคำใกล้กัน แต่ว่าสมาธิกับสัมมาสมาธินี้ไม่ใช่คำว่าการนั่งสมาธินะ ตัวสมาธิตัวนี้หรือสัมมาสมาธินี้เป็นผลอันเกิดจากการปฏิบัติจบแล้ว นี่หมู่ชาวพุทธต้องการตัวนี้ ต้องการคำว่าสมาธิหรือสัมมาสมาธินี่จึงเกิดการนั่งสมาธิขึ้น แต่หมู่ชาวพุทธของพวกเราเห็นวิธีปฏิบัติผิดไป คือไม่ทราบวิธีปฏิบัติเพื่อให้ถึงสมาธิหรือสัมมาสมาธินี้ จึงไปนั่งสมาธิ และที่แน่ๆ หมู่ชาวพุทธในยุคนี้สำคัญผิดในผลของสมาธิด้วยนะ เขาเหล่านี้หรือเขาเหล่านั้นทั้งหลายนี่ที่นั่งสมาธิแล้ว เขาปรารถนาความเป็นสมาธิที่ตั้งมั่น ที่นิ่งๆอยู่ ที่นิ่งที่เงียบที่สงบ คือไม่ดูไม่ฟังไม่ดมไม่กินไม่สัมผัส ไม่รับรู้ธรรมารมณ์ใดๆเลยนะ นั่นคือเขาคิดว่าการมีสมาธิหรือสัมมาสมาธิของเขาจะต้องเป็นผู้นิ่งผู้เงียบผู้สงัด อยู่นิ่งๆ เหล่านี้คือความเห็นผิด ทีนี้อาตมาจะนำองค์ธรรมมันเป็นเบื้องต้น ของการเกิดสัมมาสมาธินี้มาแสดงให้กับโยมได้รับฟัง นี่อาตมาได้เปิดเอาไว้แล้วนี่พระสูตรที่แสดงมรรคมีองค์8อันมีปลายทางสุดคือสัมมาสมาธิ สัมมาสมาธิ อันคนปรารถนาที่จะได้สมาธิอยู่เบื้องปลาย อาตมานำมหาจัตตารีสกสูตรข้อ 252 พระไตรปิฎกฉบับหลวงเล่มที่ 14 มาเป็นหลักฐานทางธรรม เพื่อให้โยมได้เห็นโดยลำดับดังนี้นะเรามาดูกัน ข้อ 252 ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถปิณฑิกเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี สมัยนั้นแลพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายว่าดูกระภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคได้ตรัสดังนี้ว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงสัมมาสมาธิของพระอริยะ นี่ขออธิบายตรงนี้ก่อนนะ แสดงสัมมาสมาธิของพระอริยะเห็นไหม สัมมาสมาธิหรือสมาธินี้ ท่านจะแสดงให้ดู อันมีเหตุมีองค์ประกอบแก่เธอทั้งหลาย พวกเธอจงฟังสัมมาสมาธินั้น จงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าวต่อไป ภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระผู้มีพระภาคว่า ชอบแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ จากนั้นองค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้แสดงสัมมาสมาธิของพระอริยะให้พระภิกษุสงฆ์เหล่านั้นได้รับฟังโดยลำดับว่า นี่ อาตมาจะว่าบาลีให้ฟังก่อนนะว่า ภควา เอตทะโวจะ กตโม ภิกขเว อริโย สัมมาสมาธิ นี่ สะอุปนิสโส สะปริกขาโร เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ มาถึงสตินะ ดูดีๆ ยา โข ภิกขเว อิเมหิ สัตตังเคหิ จิตตัสสะ เอตัคคตา ปริคคตา อยัง วุจจติ ภิกขเว อริโย สัมมาสมาธิ สะอุปนิสโส สะปริกขาโร อิติปิ ดูตรงนี้ จากบาลีที่อาตมาว่าเมื่อสักครู่นี้ ผู้รู้ท่านได้แปลเอาไว้ว่า พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสดังนี้ว่า ดูกราภิกษุทั้งหลาย ก็สัมมาสมาธิของพระอริยะ อันมีเหตุมีองค์ประกอบคือ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ ดูตรงนี้ดีๆ จบลงที่ตรงนี้ เป็นไฉน ดูกราภิกษุทั้งหลาย ความที่จิตมีอารมณ์เป็นหนึ่ง ประกอบแล้วด้วยองค์เจ็ดเหล่านี้แล เรียกว่า สัมมาสมาธิของพระอริยะ อันมีเหตุบ้าง มีองค์ประกอบบ้าง ที่อาตมาให้สังเกตดู วิธีการที่จะได้มาซึ่งสัมมาสมาธินั้น นี่ ตรงนี้ท่านใช้คำว่า ยา โข ภิกขเว อิเมหิสัตตัง จิตตัสสะ เอตัคคตา ปริคคตา อยัง วุจจติ ภิกขเว อริโย สัมมาสมาธิ ความที่จิตมีอารมณ์เป็นหนึ่ง ประกอบแล้วด้วยองค์เจ็ดเหล่านี้ คำว่าประกอบแล้วด้วยองค์เจ็ดนี่คือ ปฏิบัติมรรคเจ็ดองค์นี้นะ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสตินี้ ปฏิบัติก่อน ปฏิบัติจนถ้วนรอบแล้ว เธอจะได้สัมมาสมาธิ นั่นหมายถึงว่าขณะที่ปฏิบัติสัมมาทิฏฐิจนถึงสัมมาสังกัปปะนี่ ขณะที่ปฏิบัติมรรคเจ็ดองค์นี่แหละคือปฏิบัติสัมมาสมาธิ ก็คือเมื่อปฏิบัติมรรคเจ็ดองค์จบแล้วก็คือได้ความเป็นสัมมาสมาธิเอง แต่ต้องปฏิบัตินะ วิธีปฏิบัตินั้นอยู่ในมหาสติปัฏฐานสูตร เดี๋ยวอาตมาจะยกให้ดูอีก อาตมาจะยกให้ดูอีก แต่ต้องให้ดูก่อนว่าในทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่ได้บอกว่าให้เธอไปนั่งสมาธิ แล้วเธอจะได้สัมมาสมาธิหรือสมาธินี้ไม่มีนะ จะต้องประกอบด้วยการปฏิบัติสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติอยู่ มรรคเจ็ดองค์นี้อยู่ ปฏิบัติจนถ้วนรอบแล้วเธอจะได้สัมมาสมาธิของพระอริยะเอง นี่คือหลักฐานเบื้องต้นดังนี้ ต่อไปนี้อาตมาจะนำเอามหาสติปัฏฐานสูตร จากพระไตรปิฎกฉบับหลวงเล่มที่ 10 มาแสดงให้กับโยมได้รับฟังเพื่อให้เห็นบทแห่งธรรมที่เวลาแสดงสัมมาสมาธิได้มาอย่างไร นี่นะ หลังจากที่พระองค์ท่านได้แสดงมาโดยลำดับในมหาสติปัฏฐานสูตรแล้วนี่ตรงนี้สัมมาสติอาตมาจะไม่พูดถึง แต่จะพูดถึงองค์ธรรมนี้ องค์ธรรมนี้คือองค์ธรรมแห่งสัมมาสมาธินะ ตีกรอบให้ดูตรงนี้ ดูวิธีการปฏิบัติเมื่อสักครู่นี้แหละ ปฏิบัติที่บอกว่ายาโขภิกขเวอิเมหิจิตตัสสะเอตคตาปริคตายังวุจติภิกขเวอริโยสัมมาสมาธินะ ความที่จิตมีอารมณ์เป็นหนึ่งประกอบแล้วด้วยองค์เจ็ดเหล่านี้แลเรียกว่าสัมมาสมาธินี่ตรงนี้คำเดียวกัน สัมมาสติแล้วก็ไล่มาจากสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะสัมมาวายามะมาถึงสัมมาสติแล้วนี้ก็ต่อมาที่สัมมาสมาธินี้ ดูตรงนี้พระไตรปิฎกอาตมาจะเละหน่อยอาตมายืมท่านมาอาตมาไม่มี <coughs> ดูสัมมาสมาธิเป็นไฉนทีนี้ ภิกษุในธรรมวินัยนี้สงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรมบรรลุปฐมฌานมีวิตกมีวิจารมีปีติและสุขเกิดแต่วิเวกอยู่นี่ทำฌานหนึ่งเสร็จแล้ว ทีนี้เธอก็ทำฌานสองต่อไป เธอบรรลุทุติยฌานมีความผ่องใสแห่งจิตในภายใน เป็นธรรมเอกผุดขึ้น เพราะวิตกวิจารสงบไป ไม่มีวิตกไม่มีวิจาร นี่ มีปีติและสุขอันเกิดแต่สมาธิอยู่ นี่เธอได้ฌานสอง ต่อไปขึ้นฌานสาม เธอมีอุเบกขา มีสติ มีสัมปชัญญะ เสวยสุขด้วยนามกะ ด้วยกาย หรือด้วยนามกายอยู่ เพราะปีติสิ้นไป บรรลุตติยฌาน คือฌานสาม ที่พระอริยะทั้งหลายสรรเสริญว่า ผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้มีอุเบกขา มีสติอยู่เป็นสุข นี่ จบฌานสามที่นี่ และก็ต่อด้วยฌานสี่ว่า เธอบรรลุจตุตถฌาน ไม่มีทุกข์ไม่มีสุข เพราะละสุขละทุกข์และดับโสมนัสโทมนัสก่อนๆ เสียได้ มีอุเบกขาเป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์อยู่ อันนี้เรียกว่าสัมมาสมาธิ อันเดียวกันนะ เมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าให้เธอปฏิบัติ มรรคมีองค์เจ็ดนี่ มรรคมีองค์เจ็ด ยาโข ภิกขเว อิเมหิ จิตตัสสะ เอตัคคตา ปริคคตา อยัง วุจจติ ภิกขเว อริโย สัมมาสมาธินี่ ปฏิบัติมรรคเจ็ดองค์นี้ด้วยการทำความดับทุกข์คือนิโรธกับมรรคอยู่ โดยการกระทำฌานอยู่ กระทำฌานอยู่ เมื่อกระทำฌานเสร็จแล้วจึงจะได้สัมมาสมาธินี้ เนื้อความแห่งธรรมนี้เป็นธรรมอันเดียวกัน ต้องดูนะ ไม่ใช่ว่าสัมมาสมาธินี้ เมื่อนั่งสมาธิแล้วจะเกิดฌาน ไม่ใช่นะ คนที่มากับอาตมาต้องรู้ว่า สัมมาสมาธินี้เกิดจากการทำฌาน ไม่ได้เป็นเหมือนหมู่ชาวพุทธที่บอกว่าตนเองนั่งสมาธิแล้วจะเกิดฌานโดยลำดับ ตรงนี้ละหมู่ชาวพุทธกำลังเป็นมิจฉาทิฏฐิและกล่าวตู่พระธรรมคำสอนอยู่ เขาจึงมีความเห็นผิดในธรรมอยู่ทั้งสิ้น สัมมาสมาธินี้เกิดจากการทำฌานนะนี่ ท่านบอกว่าสัมมาสมาธิเป็นไฉนนี่ เห็นไหม เกิดจากการทำฌานหนึ่ง ฌานสอง ฌานสาม ฌานสี่ มาโดยลำดับ จึงได้สัมมาสมาธินี้ ดังนั้นอาตมาก็ตอบโยมให้ฟังได้โดยลำดับว่า การนั่งสมาธินี้เกิดขึ้นในหมู่ชาวพุทธยุคนี้นี่ เกิดขึ้นเมื่อใดก็คือเกิดขึ้นในยุคนี้ละ หลังพุทธกาลมานี้ การนั่งสมาธิเกิดขึ้นเพราะเหตุใด เกิดขึ้นเพราะผู้คนทั้งหลายปรารถนาที่จะได้สมาธิหรือสัมมาสมาธิ ใครเป็นผู้ทำให้การนั่งสมาธิเกิดขึ้นมา ก็หมู่ชาวพุทธหลังพุทธกาลมานี้ล่ะ เป็นผู้ทำให้เกิดการนั่งสมาธิขึ้น หรือบัญญัติการนั่งสมาธิขึ้นใหม่ เพราะ ผู้คนในหลังพุทธกาลนี้ ไม่สามารถรู้จริง ไม่สามารถแทงตลอดในธรรมที่ชื่อว่าสัมมาสมาธิ หรือวิธีการปฏิบัติตามหลักอริยสัจสี่ขององค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ท่านเหล่านี้ไม่รู้ว่าฝ่ายข้างเกิดคืออะไร ไม่รู้ว่าฝ่ายข้างดับคืออะไร แต่บัดนี้พวกเราทั้งหลายได้รู้แล้วว่าฝ่ายข้างเกิดคือทุกข์กับสมุทัยนี้ ฝ่ายข้างดับคือนิโรธกับมรรคนี้ ต้องปฏิบัติอย่างไรอยู่นั้น รายละเอียดยังมี แต่ตอนนี้ตอบให้โยมชื่นขวัญได้รับทราบก่อนว่า การนั่งสมาธิเกิดในหมู่ชาวพุทธยุคนี้ได้อย่างไร โดยลำดับดังที่อาตมาได้ตอบแล้ว ขออนุโมทนากับโยมเอาไว้เท่านี้ก่อน